เย็บปิดผิวหนังก็สำคัญว่าเย็บยังไงให้แผลมันเรียบเป็นเส้นเดียวกันต่างจากที่อื่นที่เราไม่ฝังปมไว้ข้างใต้ ไปเหมือนกับทำให้ตามันเกิดใหม่อ่ะมีตาสองชั้นนะตำแหน่งนี้เลยจากตอนที่เราเกิด การที่เรา develop เทคนิคขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากการสั่งสมการเรียนรู้แล้วก็ประสบการณ์นะคะว่าการทำแบบไหนที่มันจะเหมาะสมออกมาให้ผลลัพธ์ดีที่สุด เพราะว่าในการทำตาสองชั้นน่ะมันมีรายละเอียดที่เยอะมากๆเลยทุกๆขั้นตอน การเคลื่อนไหวของอุปกรณ์ อธิบายกันละเอียดกันไปเป็นขั้นๆเลยดีกว่านะ อย่างการวาดชั้นตาหรือว่าการกำหนดขนาดของชั้นตาเนี่ยมันก็ต้องดูลูกตาคนไข้ว่าลูกตาแบบนี้ควรจะวาดชั้นตาที่ขนาดเท่าไหร่ จริงๆแล้วมันเทียบกันไม่ได้นะ คนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 จะบอกว่า 6 มิล 7 มิล 8 มิล 5 มิลอะไรอย่างเงี้ยมันเทียบกันไม่ได้ เพราะว่าลูกตาของคนเราอะขนาดก็ไม่เท่ากัน ขนาดที่เหมาะสมกับลูกตาแล้วก็เบ้าตาของเขาอะมันต้องดูตามแต่ละคนจริงๆ รวมทั้งเรื่องของหนังตาปริมาณของหนังตาที่เอาออก บางที่ขั้นตอนการวาดตาแต่ละที่ยังไม่เหมือนกันเลย วาดว่าโอเคเอาหนังตาออกปริมาณแค่ไหน การกำหนดตำแหน่งที่ต้องเอาหนังตาออกเท่าไหร่ถึงจะพอดี ไม่มากไปไม่น้อยไป อันนี้ก็เป็นรายละเอียด in detail เล็กๆน้อยๆวาดแบบนั่งวาดนอนวาดก็จะแตกต่างกัน อันนี้พูดถึงเฉพาะแค่ตาสองชั้นก่อนนะ เทคนิคที่ลึกๆลงไปก็มีเทคนิคนะ ไม่ว่าจะเป็นตัดถุงไขมันใต้ตาเปิดหัวตาหรือว่าดึงกล้ามเนื้อตายกใต้คิ้ว มันก็มีเทคนิคที่เหมือนกับว่าต้องปรับปรุงให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ให้ลดจุดบอดให้เป็นศูนย์เลย ไม่ให้เหลือภาวะที่จะต้องมาแก้ซ้ำหรือว่าภาวะที่จะทำให้เกิดความที่ยังไม่เป๊ะ เราก็พัฒนาให้เป๊ะที่สุด เพราะว่าบางทีคนไข้อาจจะไม่ได้ detect in detail รายละเอียดเรื่องของชั้นตา หรือว่าหนังส่วนเกินอะไรต่างๆ แต่ว่าพวกนี้มันเป็นรายละเอียดทั้งนั้นเลย การวาดแล้วก็แค่ขั้นตอนฉีดยาชายังต้องละเอียดเลยว่าฉีดกี่ ml หรือว่าฉีดยาชาแบบไหน เทคนิคการฉีดก็ต้องมีว่าฉีดยังไงให้การผ่าตัดมัน smooth ไม่ใช่แบบว่าโอ้ตั้งแต่เริ่มต้นก็ทำให้ยากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นิดเดียวเข็มกระจิตหนึ่งก็มีผลแล้ว การตัดหนังตาทำยังไงให้แทบจะไม่ bleed เครื่องมือใช้ยังไง วางมือยังไงให้เหมือนกับว่า fine movement ออกมาให้มันดีที่สุด การตัดหนังตาด้วยเลเซอร์ไมโครเลเซอร์ของเราเนี่ยทำยังไงให้เคลื่อนไหวยังไงให้ smooth ตรงโค้งทำยังไง บิดข้อมือยังไง ต้องมาเรียนเป็น Lovely Specialist นะตัดหนังตาใช่ไหมแล้วก็เลาะเราต้องเอาไอ้ตรงหนังออกแล้วมันก็จะมี กล้ามเนื้อ orbicularis muscle จะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ติดกับชั้นหนังตาเลย มันแทบจะแยกกันไม่ออก แต่ตรงนี้การจะเอากล้ามเนื้อตรงนี้ออกมากน้อยแค่ไหนก็มีผลกับชั้นตาเช่นกัน เราเลาะไปถึงตำแหน่งที่จะเย็บชั้นตา ก็ต้องดูว่าเริ่มเลาะจากตรงไหน เลาะไปมากแค่ไหน ไขมันเอาออกไหม หรือว่าต้องจัดเรียงไขมัน หรือว่าต้องเติมไขมันอะไรหรือเปล่า การหยุดเลือดก็มีเทคนิคอ้าวหยุดเลือดก็ต้องมีเทคนิคหรอ การเย็บ การเลือกใช้ไหมใช่ไหม วิธีการจับปากเกี่ยวให้มันออกมาเป็นชั้นตาที่เวลาหลับตาแล้วดูไม่เกิดหลืบพับที่มันดูลึกๆ ดูไม่เป็นธรรมชาติ คือหลับตาเราต้องเหมือนคนที่ไม่เคยศัลยกรรมอ่ะ มันเย็บมันต้องกำหนดความลึกของการเย็บนะ แค่เกี่ยวไหมต่างกันมิลเดียวอ่ะ เกี่ยวไหมความลึกของการเกี่ยวไหมกับตำแหน่งที่จะ fix ชั้นตา ต่างกันนิดเดียวก็ส่งผลแล้วนะ ความโค้งของชั้นตา ให้มันโค้งในระดับที่สม่ำเสมอไหม สูงมาก ต่ำลงมา หรือว่ายังไง อันนี้ก็ต้องดู การผูกไหมก็ยังมีเทคนิคนะ ให้ไหมมันเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดเนี่ยค่ะ แล้วก็เทคนิคของการ fix ให้เกิดตาสองชั้นเนี่ย อันนี้คือสิ่งสำคัญ เพราะว่าเราต่างจากที่อื่นที่เราไม่ฝังปมไว้ข้างใต้ โดยส่วนใหญ่อย่างที่ไปดูที่เกาหลี เขาก็จะใช้ไหมไม่ละลายเย็บไว้เพื่อที่จะ fix ให้ตาสองชั้นมันไม่หลุด คือเวลาคนที่ทำให้เกิดตาสองชั้นเหมือนกับเขาก็ต้องเอาไหมเป็นไหมไม่ละลาย fix ไว้กลัวชั้นหลุดอะไรเงี้ย แต่ของเราอะต้องเย็บในตำแหน่งที่ถูกต้องจริงๆ ให้ร่างกายสมานออกมาเป็นตาสองชั้น โดยที่เราตัดไหม 9 วันออกไปหมด ที่เหลืออาศัยกลไกธรรมชาติของร่างกาย ไปเหมือนกับทำให้ตามันเกิดใหม่อะมีตาสองชั้นนะตำแหน่งนี้เลยจากตอนที่เราเกิด คือเหมือนไป reverse process develop ขึ้นมา แล้วตัวการยึดติดตรงเนี้ยก็จะอยู่ไปถาวรโดยที่ไม่ต้องพึ่งไหม เพราะฉะนั้นไม่มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ที่เปลือกตา ไหมละลาย แต่ว่าเราตัดออก ไม่รอให้เขาละลายเอง เพราะว่าถ้ารอให้ละลายเองก็คือเหมือนรูไหมจะปิดช้า แต่อย่างน้อยก็ใช้ไหมละลายให้อุ่นใจว่าแบบมีเหตุอุบัติเหตุจริงๆ ไม่ได้ตัดไหมอะไรอย่างงี้ก็ยังอยู่ได้ ละลายได้หายเองได้ เย็บปิดผิวหนังก็สำคัญว่าเย็บยังไงให้แผลมันเรียบเป็นเส้นเดียวกันไม่ขรุขระ